หมอปีพร้อมทีมงานทั้งผู้อุปถัมภ์ทั้งพวกเราพวกอาสาสมัคร นะเข้ามา ร่วมกันที่วัดมาบจันทร์นี่ คือคงมาช่วยหลวงพ่ออลงกตเมื่อวานนี้ ซึ่งหลวงพ่ออลงกตท่านเจ้าคุณก็เสียสละ นะช่วยคนทุกข์ยากลำบากอันนี้ก็ทำได้ยากเนาะ เพราะคนเราเกิดขึ้นมาไม่มีใครอยากจะเจ็บป่วย ไม่มีใครอยากจะแก่ไม่มีใครอยากจะเจ็บ หรือจริงๆก็ไม่มีใครอยากจะตายอยากจะมีชีวิตเป็นอมตะ นะถ้าอยู่ได้ แต่ถ้าไม่มีใครตายเลยโลกนี้ก็คงจะอยู่กันยากเหมือนกัน มันมีมากขึ้นมากขึ้นไม่ตายกับทรัพยากรมีจำกัด แต่นี่เราก็ เห็นคนทุกข์คนยากนะตาม หลวงพ่อท่านมีเมตตากรุณา ต่อคนทั้งหลายเสียสละไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน ค่าใช้จ่าย เดือนเดือนหนึ่งก็ใช้ค่าใช้จ่ายมาก แล้วก็ต้องทำด้วยตัวท่านเอง แต่ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายก็ได้ช่วยกัน กำลังทรัพย์กำลังกาย มีมันสมองก็ช่วยกันทางด้านปัญญา คือรวมความแล้วคือเป็นเมตตากรุณา ในคนที่กำลังมีความทุกข์ยากลำบาก ทั้งทางกายทางใจก็ได้ จะให้เราได้พิจารณาไปด้วยถึงเรื่องของกรรมของคนว่าคนเราก็มีกรรมอย่างนี้ เกิดขึ้นมาทำไมคนนี้ต้องมาเจ็บมาป่วยและเป็นโรคอะไรที่มันลำบาก แก่สังขาร จนว่าช่วยตัวเองก็ไม่ได้ หรือแม้แต่ญาติพี่น้องก็ไม่ต้องการ นี่ก็เรื่องเรื่องของกรรมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เป็นการที่เราจะได้พิจารณาว่าเราควรจะสร้างซึ่งกรรมที่ดีไว้ก่อน ในชาติก่อนก่อนนู้นเราก็อาจจะไม่รู้ อาจจะมีกรรมที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็ได้มันเกิดมานับ ภพนับชาติไปถ้วน แต่มาถึงในชาตินี้แล้วเราก็รู้จักแล้วเราก็รู้จักทาง พบกับธรรมะ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างน้อยอันดับแรกเราก็เชื่อเรื่องกรรมอันนี้เป็นความเห็นที่ถูกต้อง ว่าชาตินี้มีชาติหน้ามี นรกมี ภพชาติที่เป็นอสุรกายเปรตสัตว์เดรัจฉาน และตลอดมาเป็นชาติมนุษย์เทวดาพรหมมี พอภพชาติทั้งหลายมีนี่ก็คือนิพพานมีนั่นเอง มันเป็นเช่นนี้เราก็ละสิ่งที่ไม่ดีพยายามทำสิ่งที่ดีก็จะเข้ากับหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าละบาป บำเพ็ญบุญทำใจให้ผ่องใส เมื่อเห็นคนทุกข์คนยากอย่างนี้ แล้วคนตายไปแล้วก็ มี จิตที่ยัง ไม่ดีพอก็ไปเกิดเป็นจิตวิญญาณที่ยังอยู่ในโลกนี้อยู่หรือใกล้กับมนุษย์อยู่ อาจจะทำเป็นการหลอกหลอนมนุษย์ก็บางทีเขาก็มี การสื่อสารที่จะให้เราทราบว่าเขาทุกข์เรื่องอะไรบ้าง หรือว่าให้ไปบอกคนที่เขา มีความสามารถมาช่วยหน่อย ก็มี บางทีจิตวิญญาณก็อาจจะไปเข้า จะบอกญาติก็บอกไม่ได้ก็อาจจะบอกคนข้างเคียงอย่างนี้ก็มี แม้แต่ว่าสัตว์ที่เป็นงูแล้วเนี่ย นะถ้าเป็นงูแล้วก็อาศัยอยู่ข้างวัดอยู่วัดหนึ่ง มีไข่อยู่สามสิบสองฟอง ปรากฏว่าคนหน้าวัดก็ไปจับงูตัวนั้นมา แล้วก็ฆ่าด้วยแล้วก็กินกินไข่กินลูกเขาด้วย งูตัวนั้นน่ะอยู่กับวัดฟังเสียงคนถวายสังฆทานประจำ จะไปเข้าฝันญาติก็เข้าไม่ได้ก็ไปเข้าฝันที่คนหนึ่งว่าเขาเนี่ย เป็นงูนะอยู่กับวัด แล้วก็ในดำคนนี้ฆ่าเขา นี่ในดำนี้ก็มีกรรมไปตีงูด้วยกินงูกินลูกเขาเจ็บปวดหลังไม่หายเป็นกรรม รักษายังไงก็ไม่หาย เมื่อเขางูตัวนี้เป็นจิตวิญญาณ ไปเข้าฝันแล้วก็คนที่ไม่ใช่ญาติก็ไปบอกญาติ ทีแรกเขาก็ไม่เชื่อต่อมาเขาก็ ทำสังฆทานให้ ทำบุญให้ นะ ก็ช่วย ชีวิตของงูวิญญาณนั้นดีขึ้นมาก็ไปเกิดที่ดีได้ อย่างนั้นก็จะต้องอาฆาตและพยาบาท ในโลกนี้ก็เกิดจาก ปาณาติบาตได้เกิดจากกรรมได้ อย่างคนเราเมื่อเรายัง มีชีวิตอยู่นี่ ถ้าเกิดว่าเราทำกรรมไม่ดีแล้วเป็นสภาพอย่างนี้ก็จะลำบากละเพราะฉะนั้นเมื่อมีคนที่นำเราใช่ไหม โยมหมอบีก็นำเรามาทางด้านจิตวิญญาณ อย่างน้อยเราที่คนทุกข์มากลำบาก แต่ว่ายังดีว่ามีคนช่วยเหลือ ในจิตวิญญาณนั้นไม่เขาไปเกิดยังไง อันนี้เป็นศาสนาพุทธนะ ถ้าจิตวิญญาณเหล่านี้ไปอยู่ในที่อื่น ที่ไม่มีพุทธศาสนาไม่มีคนทำบุญให้ ไม่มีคนช่วยแล้วเนี่ยก็จะได้รับความทุกข์มาก ก็มีพระเถระครูบาอาจารย์ที่ท่าน เดินทางไปต่างประเทศท่านบอกโอ้จิตวิญญาณตามท้องถนนก็มาก นะแต่ว่าไม่มีคนทำบุญให้เลยมีความความหิวโหยมีแต่ความยากลำบาก อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นพวกเราก็เป็นชาวพุทธ ก็ช่วยกัน คนที่ทุกข์ยาก หลวงพ่อหลวงกฎท่านก็เป็นผู้นำของพวกเราได้แล้วอย่างดี เป็นผู้ที่เสียสละทำมาหลายปีอาตมาก็ได้ยิน ติดตามท่านเหมือนกันว่าท่านเสียสละมากเนาะพอมีโอกาสก็จะได้ไปพบกับท่านเหมือนกัน เออท่านเสียสละในชีวิตของท่านไม่ใช่ง่าย ที่มีปฏิภาณหรือปณิธานที่จะช่วยคน อย่างนี้พร้อมกับก็พวกเราทุกคน มีโยมหมอบีแล้วก็พวกเราทุกคณะอุปถัมภ์กันทั้งกายวาจาใจ ก็ขอให้ช่วยกันทำกิจกรรมนี้ให้มันรุ่เรื่องไปได้ดีต้องอาศัยความอดทนนะ แล้วก็ชักชวนคนที่เขามีศรัทธาก็มาช่วยกัน แล้วเราจะได้พิจารณาก็เป็นการสร้างบารมีเหมือนกันนะ ช่วยคนที่เจ็บป่วยให้พ้นจากความทุกข์ ซึ่งจะหมดไปไหมไม่หมดหรอกแล้วก็ทำให้เต็มความสามารถ ของเราจะทำได้ เราก็จะมีสิ่งความรู้สึกที่รู้ว่านี่เรื่องของกรรมมีจริง บุญมีจริงบาปมีจริงเราก็จะได้ละบาป ทำกรรมที่ดีทำบุญที่ดีสั่งสมไว้ การทำทีละน้อยจะพัฒนาไปให้ใจเราบริสุทธิ์ขึ้นไปได้และจะได้เห็นธรรม ก็ได้ อย่างน้อยที่สุดจิตใจก็เบิกบาน เป็นภูมิของเทวดาร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเทวดา สูงส่งขึ้นไป ต่อไปมีญาณก็ได้เป็นพรหมก็ได้ หรือเราเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสปฏิบัติภาวนา มีญาณเกิดขึ้นก็ได้รู้เห็นนะที่เรียกว่า รู้ในปัจจุบันญาณในปัจจุบันรู้ในอดีต หรือว่ารู้ในอนาคตอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของสมาธิและการฝึกหัดปฏิบัติก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน อย่างที่เราก็คงจะมีประสบการณ์ นายโยมหมอบีก็มีประสบการณ์ที่จะรู้ที่จะเห็นในสิ่งเหล่านี้ เกี่ยวกับด้านของจิตวิญญาณ ก็จะมีโอกาสได้ช่วยเขาซึ่งก็หาคนจะไปช่วยเขาได้ยาก ลำบาก เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะติดต่อกันได้นอกจากเรื่องของจิต ที่ต้องพัฒนา ให้สงบ ให้การปฏิบัติภาวนาต้องให้เราทำไปด้วยให้พิจารณาไปเจอจิตวิญญาณก็ดี เจอคนที่ดีก็ตามก็คิดพิจารณาว่าทำไมก็เป็นอย่างนั้นสร้างกรรมอะไรมา เราก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นก็หลีกเลี่ยงกรรมที่ไม่ดีทั้งหลายทำแต่กรรมดี อย่างนี้ของเราเรื่อยไปเป็นการสะสมบุญ วันหนึ่งบารมีเราเต็มเกิดความรู้ความเข้าใจ ในธรรมะก็จะรู้ธรรมเห็นธรรมก็ได้ นะในที่สุดก็ขอให้พวกเราตั้งใจมีความเจริญ ให้มีความเสียสละเมตตากรุณา ขอให้มีความรุ่งเรือง อาทุกกันทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทั้งหลายทุกนะเจริญพร อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังพรังภวตุสัพพมังครังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังครังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต